สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดี ตอนแลงๆค่ะพี่น้องมื้อนี้อาอ้อยสิผัดเส้นสู่หลานกินนะคะ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วมื้อนี้ได้เตรียมไว้ เพราะว่ามันค่ำค่ะพี่น้อง มื้อนี้กลับค่ำขายของนะคะ ขายของเก็บร้านค่ำค่ะพี่น้อง เมนูที่อาอ้อยเตรียมไว้ ปกตินี่อาอ้อยสิเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่ง นี่อาอ้อย รีบเพราะว่าหลานหิวแล้วพี่น้อง นี่เตรียม แล้วเราถามาเฮ็ดกินนำกันเที่ยเดียวกับพี่น้อง ใจสำคัญคือการผัดเส้นนะคะ หลังจากนั้นอย่างอื่นเราเพียงเป็นตัวประกอบซื่อๆค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเฮ็ดนำกันเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี ตอนค่ำค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิเฮ็ดผัดเส้นสู่กินเด้อจ้า ใจสำคัญคือเส้น อาอ้อยปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ รสชาติตามต้องการค่ะพี่น้อง อันนี้ยังบ่ได้ใส่ซีอิ๊วดำนะคะ เปิดไฟอ่อนๆให้มันระอุค่ะพี่น้อง เส้นนี่เป็นเส้นไวๆค่ะพี่น้อง เส้นไวๆนะคะ บ่ช้าค่ะเส้นไวๆซื้อมันจะเป็นเส้นแห้งค่ะพี่น้อง ซื้อมาเฮา เฮาแช่น้ำก่อน อาอ้อยเดี๋ยวอาวุธคืออันนี้นะคะ แช่น้ำให้มันอ่อน ถ้าอ้อยซื้อแบบอ่อนมา มันขิวไหมพี่น้อง เส้นมันขิว หลานบ่มัก อาวุธในการเฮ็ดนะคะพี่น้อง ต้องจับไม้ตะเกียบอย่างละ สาม เสร็จแล้วเราทางออกแล้วเราก็คน มันจะระอุ แช่ แช่อันน้ำไว้ให้มันอ่อนๆ เอาไว้ก็จะใส่ซีอิ๊วดำนะคะ สีสันค่ะ เพิ่มสีสัน มันจะได้ทั่วๆนะคะ ร้านมัก มีสีสันนะคะ อันนี้จะเป็นเมนูประจำบ้านนะคะ อ่า แล้วมันจะมีควันออกมาระอุ ปรุงนี่ก็ใส่น้ำตาลผงนัวรสดีนะคะ แล้วก็ซอสปรุงรสแค่นั้นค่ะพี่น้อง บ่ต้องใส่น้ำมันหอยนะคะ เนี่ย เนี่ยเฮ็ดจั่งซี้พี่น้อง มันสิระอุแล้วมันก็จะสุกอยู่แล้ว เพราะว่าว่าจะแช่น้ำไว้จนเส้นอ่อนพี่น้อง บ่ไปซื้ออันที่มันที่เขาเจ้า อันนั้นไว้ มันขิวแหม เคย เคยซื้อมาเฮ็ดแล้ว อันนี้จะบ่ขิว เวลาเอามาเฮ็ดแล้วมันรสชาติมันจะน่ารับประทานกว่ากันนะพี่น้อง ต้องเอาตัวนี้สาว สาวเส้นให้มันแตกออกนะพี่น้อง เส้นมันก็จะอ่อนเราเปิดไฟอ่อนๆแล้วก็คนมันดูๆ <coughs> เส้นมันก็จะละอุค่ะพี่น้อง เวลาเฮ็ดกับข้าวอาอ้อยก็ลืมเสียบไมค์เรื่อยเลยพี่น้อง แต่ว่าเวลาไลฟ์สดอาอ้อยเสียบ เสียบไมค์เว้ากับพี่น้องนะคะ เปิดไฟอ่อนๆ เคี่ยวเส้นให้มันได้ เดี๋ยวเอาไว้เคี่ยวเส้นไปจักวางก่อนเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวเรามา อัน ร่วมเฮ็ดเที่ยเดียว ทาค่ะพี่น้อง เตรียมช้อนเตรียม จานทาอ้อยนะคะ ค่ะพี่น้อง เส้นอาอ้อยก็เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า น้อง เส้นก็เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว บัดนี้เราก็จะมา มา สาวมันจักหน่อย สาวมันแตกออกจากกันหุ่นยังร้อนๆอยู่ ควันยังออกอยู่เลยพี่น้อง หลังจากนั้นอาอ้อยก็เอา ส่วนประกอบใส่นะคะ จะมี ผักค่ะพี่น้อง ผัก ผักคะน้าเราสิผัดไว้ก่อน ผักคะน้านะคะ ตามด้วยหมูยอ ของมัก หลานๆนะคะ หมูยอ ตามด้วยหมูสับนะคะ น้ำนัวก็จะออกนะคะ หมูสับ อ่า ตามด้วย ไข่ขัวนะคะ คุณพี่น้อง แซ่บๆยั่วๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยถั่ว ถั่วขัวค่ะพี่น้อง เราเอาอ้อยกับสิส่ง ส่งร่วมกันนะคะ ค่ะพี่น้องสิเอาในส่งก่อน อุปกรณ์เอาอ้อยคือ นี่ค่ะแยกออกเป็นสามส่วนเอาคนเลยแบบนี้นะ เป็นตะกินว่าพี่น้อง เอาอ้อยเทศแบบนี้ให้หลานกินตลอดนะคะ ถ้ากลับไปเบิ่งคลิปเก่าๆ เอาอ้อยสิเฮ็ดลงในกระทะ แต่ว่ามื้อนี้หลานหิวแห้งเพราะว่า ไปไปเก็บร้านค่ำค่ะพี่น้อง มื้อนี้วันอาทิตย์ก็ขายดีอยู่ค่ะ แล้วเราก็คลุกให้มันเข้ากันค่ะพี่น้อง คลุกให้มันเข้ากัน คนให้มันเข้ากัน แล้วหลานๆก็ออกมา เตรียมถ้วยเตรียมซ้ำพี่น้อง เตรียมถ้วยเตรียมซ้ำกินนำกันนะคะ ปรุงนี่แค่มีพริกผงบักนาวแล้วก็น้ำตาลค่ะพี่น้อง เสร็จแล้ว ซ้ำนี่กินหมดบ้านพี่น้อง กินหมดบ้านนะคะเสร็จแล้วลูกเสร็จแล้ว ฟี่เอ้ยบิดไนท์ มาลูกมาเอาถ้วยมาใส่ พี่น้องมึงดูลูกหลานข่อยเอาถ้วยมาใส่เอาถ้วยมาใส่เลยลูก ถ้วยมาใส่เลย บอกฟี่ออกมาด้วย หนูมาตักเอาเลย ของมัก ของมักครอบครัวเลยนี่พี่น้อง ของมักลูกข่อยทุกคน มิดในบอกว่าแม่ทำ ทำผัดเส้นให้กินหน่อยว่าค่ะ ลูกไส้ไง มา
ครับผม
เอาเอาทัพพีมาดีไหมลูกเอาทัพพีไหมแม่สิอันนี้ตะหลิวมันจะตักยาก เตรียมพี่น้องเตรียม
แต่พี่
ทัพพีที่เป็นที่ตักนะที่ตักข้าว อันนี้อันนี้ตะหลิว เวลาตัก เออ ไม่เอาอันแข็งๆสิที่เป็นแบบเนี้ยมันตักง่าย
ครับ
เออ เด็กหน่อยรุ่นใหม่บ่หูจักทัพพี่บ่หูจัก แซ่บๆยั่วๆพี่น้อง นี่ลูกข่อยมากิน ลูกข่อยมากินแบบนี้นะคะ แล้วข้างล่างแล้วข้างล่างก็จะเป็น พวกถั่วพวกหมูนี่ เขาจะมากินนะคะ ข่อยให้ลูกข่อยนี่กินหลายๆยั่วๆกับพี่น้องไป ไปลูกไป ทัฟฟี่ เอาเอาผักหรือเอาหมูลูก
ไม่เอาครับไม่เอาผัก
ผักเขี่ยออกนะคะเพราะว่า
วันเน้นเส้น
เพราะว่า <laughs> ผักเอาไว้ให้อาอ้อยนะลูกนะ เอาเครื่องให้อยู่ข้างล่างเครื่อง ยั่วๆพี่น้องไปตักให้ลูกคอย ยั่วๆนะคะไปวันนี้จะตักให้น้องบอสน้องแบงค์ เรียกพี่บอสออกมาเอา วันนี้สิตักใส่ถ้วยไว้ให้ร้านกับพี่น้อง เอาหอยมาเอาหอยมา พี่น้องเตรียมให้ลูกให้ร้าน สุขูสุคน นี่ วันนี้คุณย่าน่ะชอบแต่เส้นนะคะ ของคุณย่าจะกินแต่เส้น คุณพี่น้อง ถ้วยใดของพี่น้องมาเอาเด้อจ้า ถ้วยใดของพี่น้อง คุณยายชอบเส้น พี่ฟี่เอาไปให้ย่าด้วยลูก ย่าชอบเส้นเน้นเส้น ของคุณย่านะคะ ของคุณย่าบีบี ชอบเส้น นี่ของบอสแบงค์ เดี๋ยวก็เดินมาเอาค่ะอันหน่อย เล็กหน่อยบ่มักกินผักพี่น้อง แล้วแต่สิเอา เนี่ยพี่น้องปึ๊บ เอาถ้วยมาให้ป้าลูก เอาถ้วยมา หรือหนูจะเลือกเอานี่ป้าตักอันนี้ให้ เอาถ้วยใหญ่ โอ้โห พี่แบงค์ถ้วยใหญ่พี่น้อง โอ้โห พี่แบงค์ต้อง ใหญ่ๆ โอ้ยผัก ผักลูกข่อยบ่กิน แต่ก็กินอยู่นะเป็นบางผัก แต่ว่าผักคะน้าเพิ่นว่ามันมันหยำยากค่ะพี่น้อง อันนี้ของน้องแบงค์นะคะเอาลูกอ่ะ เดี๋ยวอ้อยเตรียมกันเด้อจ้าเด้อเตรียมให้พี่ให้น้องกันเด้อจ้าพี่น้อง ผัดเส้น มื้อนี้เอาอหน่อยเอากับข้าวอยู่ร้านมาพร้อม คุณร้านเบิ่งทั้ง ทีวีนะคะ คุณน่ะคุณยาย แซ่บบ่แม่
แซ่บ
<laughs> แซ่บแซ่บหมดปี ถ้าบ่แซ่บบ่ได้กินเด้ เพิ่นน่ะ เออ เออ หลานเพิ่นสี่หลานหลานกำลังเดินมาเอา
มาค่ะแม่
กินเลยตามสบายเลยค่ะพี่น้อง พี่น้องในบ้านอาอ้อยนะคะ